ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัวไม้กันสั่นตัวนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งก่อนหน้านี้ผมไม่ได้แกะ ข้างในให้พี่น้องได้ชมกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแกะให้พี่น้องดูกันนะครับว่า ข้างในกล่องตัวนี้นะครับ มันมีอุปกรณ์อะไรมามั่ง แล้วก็ลักษณะหน้าตามันจะคล้ายเหมือนกับรูป หน้าปกข้างกล่องหรือเปล่านะครับ เจ้าไม้กันสั่นตัวนี้ผมใช้เวลาในการสั่งเข้ามา ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าที่เกาหลีใต้เองไม่มีขายนะครับ ตอนที่ช่วงผมสั่ง ของไม่มีก็ต้องนำเข้ามาจากเมืองจีนนะครับ กว่าจะมาถึงก็เกือบ2 อาทิตย์ เจ้าไม้กันสั่นตัวนี้เป็นของยี่ห้อมูซ่านะครับ มูซ่ามินิ MX นะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เล็กกระทัดรัด แพ็กเกจทำมาดีมากนะครับ ข้างกล่องเขาก็จะระบุว่า จะมี เจ้ากิมบอล3แกนนะครับมีสายชาร์จ มีแท่นยึด มีถุงผ้า มีสายคล้องมือนะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาแกะกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องด้านนอกออกก่อนนะครับ
ผมแกะกล่องด้านนอกออกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับแพ็กเกจด้านในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ดูนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเท่าฝ่ามือนะครับ แต่ว่ามันสามารถบิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นกิมบอล3แกน อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จกับสายคล้องมือนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแกนยึดขา เจ้าตัวไม้กันสั่นนะครับ ของที่มาก็ครบนะครับตามที่เขาบอกข้างกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมประกอบมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เล็กกระทัดรัดน่าใช้มากนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามกำลังศึกษาใช้มันอยู่นะครับ แดดแรงมากนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นสวน ไปดูสวนผักของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์เจ้าตัวไม้กิมบอลตัวนี้ เดี๋ยวถ้าพี่น้องใครท่านใดสนใจก็เข้าไปดูช่องที่เขาทำการรีวิวนะครับ เดี๋ยวสวนผักก็รอชมรอไปติดตามกันนะครับ รอติดตามครับผม